ทัดกลืนน้ำลายลงคอช้าๆพลางเดินตรงไปยังแถวหลังสุดของห้อง ความรู้สึกเย็นเยือกเริ่มเกาะกลุ่มรอบตัว ขนที่ต้นคอเริ่มลุกชันโดยที่ยังไม่เข้าใจเหตุผล เมื่อเดินไปถึงโต๊ะไม้แถวหลังสุด เขาเห็นตุ๊กตาผ้าตัวหนึ่งวางทิ้งอยู่ข้างผนัง เป็นตุ๊กตาไหมพรมสีซีดเก่าจนดูไม่น่าจะเหลือรูปร่างเดิม มันถูกวางไว้อย่างประหลาด เหมือนมีใครจงใจวางให้เห็น เสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นเบาๆข้างหลัง พัสดุ้งหันขวับกลับไปทันที แต่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น ความเงียบกลับคืนมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับแน่นอึดอัดยิ่งขึ้น เขาพยายามสงบสติ เดินออกจากห้องและกลับลงมายังชั้นล่าง ระหว่างทางเขาได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากตึกถัดไป เป็นเสียงหัวเราะของเด็ก เสียงที่แผ่วเบาราวกับพัดมาตามลม แต่มันไม่ใช่เสียงที่ควรจะได้ยินในที่แบบนี้ นี่มันเด็กคนนั้น ทัดเพิ่มทำออกมาโดยไม่รู้ตัว ขณะที่เขากำลังจ้องมองไปยังหน้าต่างห้องเรียนชั้นบนสุด ที่เหมือนมีบางอย่างมองลงมาหาเขาเช่นกัน เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น พร้อมกับคำถามมากมายในหัว